อยู่กับผมคิดทราบว่าเกมวันนี้ก็จะมาเล่นเกม เอ้ย วิธีโหลด Minecraft เบื้องหลัง ถ้าคุณเข้าไม่ได้ ง่ายๆเลย เข้าไปการตั้งค่า ถ้าใครเข้า Minecraft ไม่ได้เข้าไปการตั้งค่า แล้วก็ ทั่วไป ก็ลง แล้วก็กดเลื่อนๆอีก ถ้ามันไม่มี แล้วก็กดการจัดการโปรไฟล์และอุปกรณ์ ก็กด เนี่ยผมมัน แอร์ ทู กับ Minecraft ผมโหลดไว้ ไงแต่ทุกคนคงไม่มี แอร์ ทู อะ ลองกดไปก่อน เอ้ยมันจะมีคำ คำแบบว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้อะ กดเข้าไป แล้วมันจะมีคำว่า Minecraft Pocket Edition แล้วก็จะมีคำว่า เชื่อถือ กดเชื่อถือไป ก็กดเชื่อถืออีกครั้ง แล้วก็จะเข้า เอ้ย ต้องโหลด Minecraft ให้เสร็จก่อน แล้วก็เข้าการตั้งค่า แล้วก็กดการจัดการอุปกรณ์แล้ว เอ้ย การจัดการอุปกรณ์โปรไฟล์และ อุปกรณ์ การจัดการโปรไฟล์และอุปกรณ์ ก็ กดเข้าไปที่เนี่ย กลับด้านก่อน กดเข้าไปที่ตัว B E I J เลยแหละ แล้วก็กดเชื่อถือ แล้วก็กดเชื่อถืออีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จบ เข้าได้แล้ว เวอร์ชั่น หนึ่งจุดศูนย์จุดหก หรือ หนึ่งจุดศูนย์จุดห้า นี่แหละจำไม่ได้ เดี๋ยวลบอันนี้ก่อน โมเจอร์อะไรเนี่ย สำหรับอันนี้ ขอลาไปก่อน
เจ็บแล้วขอโทษขอโทษ
ขอลาไปก่อน นี่คือเบื้องหลัง
เยี่ยมเลยอ่ะพ่อรูขุมขนหายหมดเลย
การเข้า Minecraft ไม่ได้อะจบ
เห็นไหมคุณแม่ทำให้เห็นไหมชอบไม่เจ็บตรงไหน
ใครถามบอกมา